สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูโจ้จะมาสอนวาดรูป ด้วยวงกลมอย่างง่ายนะคะ ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ กระดาษ A4 ดินสอแล้วก็ยางลบนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ โดยที่เราจะเอาวงกลม ตามไซส์ที่ต้องการ วางลงไปนะคะ เราก็จะได้วงกลมออกมาเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะเริ่มวาดพี่หอยทากกัน โดยที่เราจะวาดส่วนหัว วาดส่วนหัวนะคะ แล้วเราก็จะวาด ลูกตาขึ้นมาสองข้าง วาด ลูกตาด้วย พี่หอยทากยิ้ม แล้วเราก็วาดลายของหอยทาก แล้วเราก็จะได้หอยทากแบบง่ายๆหนึ่งตัว ภาพที่สองนะคะ เราจะมาวาด พี่เต่ากัน ตรงนี้ ถ้าพร้อมแล้ว มาวาดพี่เต่ากันเลยค่ะ ใช้วงกลมที่เราเตรียมมาทำเหมือนเดิมนะ นักเรียนวาดวงกลมเสร็จแล้ว ก็มาวาดส่วนหัวของพี่เต่ากัน หัว เท้า สี่ข้างนะคะ แล้วก็เติมหางให้พี่เต่า พอเสร็จแล้ว เรามาวาดลายพี่เต่ากัน โดยวาดวงกลมหนึ่งวงข้างในก่อน แล้วเราก็มาแบ่ง1 2 3 4 5 6 เสร็จแล้วก็มาทำลูกตาพี่เต่านะคะ เราก็จะได้รูปพี่เต่าแล้ว เมื่อเด็กๆวาดเสร็จแล้วนะคะ ก็นำกระดาษที่เราวาดไประบายสีได้เลย คนไหนเสร็จแล้วส่งให้ครูโจ้ดูด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ